ก่อนนอนคุยกันสักนาทีครึ่งนาทีนะ ตอนนี้สี่ทุ่มเป๊ะเลย ตะวันกำลังจะตกดินแล้วเด้อเนี่ย อากาศกำลังดีเลยวันเนี้ย ไม่ร้อนไม่หนาว แต่เมื่อเช้านี้ฝนตก ยันเที่ยง ยันบ่ายสิ ทากออกมาเต็มเลยนะ เออว่าไม่หนาวก็หนาวอยู่นะเพื่อนๆนะ หนาวอยู่ เนี่ยออกมาใส่เสื้อแขนสั้นออกมารู้สึกว่า โถทากทาก <laughs> ไม่ได้โม้นะเนี่ย เห็นไหม โอ้ย อร่อยไหมจ๊ะ ตะมุตะมินะ ค่อยแทะ ค่อยกินไป อืม ดู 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 เนี่ย ทากสีน้ำตาลเพื่อนๆ เต็มไปหมดเลยนะ